ครับสวัสดีทุกท่านครับ อาจารย์ก็เคยทำ YouTube มานะครับแล้วก็หายไป หลายปีนะครับ เคยทำช่องเตือนภัยกับทุกท่านมานะครับ อตอนนี้ภัยต่างๆก็ได้อุบัติขึ้นแล้วนะครับ สถานการณ์ภัยพิบัติ ดังที่เคยเตือนในอดีตก็ได้แก่ห้าภัยพิบัติ คือภัยการเมือง นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดสงครามกลางเมือง โดยเฉพาะหลังวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ภัยเศรษฐกิจฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เศรษฐกิจนี่จะวิกฤตมากนะครับ ภัยโรคระบาดตอนนี้ก็มี อหิวาตกโรคสายพันธุ์ใหม่ที่พม่า โนโรไวรัสนะครับที่จีน แล้วก็โรคระบาดที่คองโกนะฮะ ก็ได้เกิดขึ้นมาแล้ว โควิดก็เริ่มซาไปนะครับแต่ก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียวก็มีการคาดการณ์ว่าประมาณ เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะถึงจะหมดไป นะภัยที่ใหญ่ก็คือภัยโพชิปการสลับขั้วแม่เหล็กโลก ซึ่งในขณะนี้ ขั้วเหนือแม่เหล็กโลกก็เคลื่อนใกล้แต่ สี่สิบห้า องศา เมื่อหลายปีก่อนผมบอกไว้ที่ สี่สิบ นะแต่นักดาราศาสตร์เขาก็มีการปรับ ลด นะครับ ทั้งการคาดการณ์ต่างๆตอนนี้ก็ มีการ ปรับแต่งข้อมูลนะมากพอสมควร ภัยสุดท้ายก็คือสงครามโลกครั้งที่สาม ตอนนี้ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยก็มีสงครามรัสเซียยูเครน สงคราม อิสราเอลฮามาสนะครับ สงครามในพม่า อ่า ตอนนี้ล่าสุดก็ จีนกับไต้หวันนะหรือเรากับเขมรเรื่องเกาะกูด หรือว่าแดงเป็นต้นนะสถานการณ์ มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ ค่อนข้างจะฉับพลันนะครับ ก็ที่มาทำคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยก็เข้าสู่ ฮวงจุ้ยยุคที่เก้านะธาตุไฟนะครับมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ ฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย จะมีในแง่ของโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็จะมีการหักหลังกันมากขึ้น การแทงข้างหลัง นะ ธุรกิจใหญ่ก็ถ้ารวยอยู่แล้วก็รวยมากขึ้นนะธุรกิจเล็กก็อาจจะต้องล้มหายตายจากไป เช่น เอส เอ็ม อี หรือ ธุรกิจที่ปรับตัวไม่ทันนะผู้คนจะว่างงานจำนวนมาก นะเป็นยุคที่ว่า กรรมสนองกรรมหรือการใช้กรรมซึ่งกันและกัน นะสิ่งที่เป็นเรื่องลับๆก็จะถูกแฉและเปิดออก นะในแง่โหราศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงกว่าปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด นะมากมายเลยโดยเฉพาะ เรื่องของน้ำก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ในสถานการณ์ในขณะนี้ นะครับ ความเข้าใจคนไทยดั้งเดิมเนี่ยที่ว่าประเทศจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด และคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง คือความจริงแล้วมันต้องผ่าน ภัยพิบัติใหญ่ไปก่อนนะครับ คือมีการสูญเสียอีก พอสมควรนะฮะ ดังนั้น ตามพระสุบินนิมิตของพระราชินีในหลวงรเก้านะเคยตรัสเอาไว้เมื่อห้าสิบสามปีก่อน นะว่าอีกห้าสิบปีข้างหน้าประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคมืดมน มีความร้ายแรงและรุนแรงเทียบเท่าสมัยพระองค์และพระยาตากสิน แล้วก็เป็นที่มาแต่งเพลงเราสู้ในคืนวันนั้น ฉะนั้นตอนนี้มันเลยเวลามาสามปีแล้ว ก็จับตาว่าหลังวันที่ห้าพฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้เราก็ อาจารย์ก็เลย กังวลแล้วก็ยังนึกถึงพวกเราอยู่ ท่านที่ติดตาม ท่านที่เห็นอาจารย์คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ ถือว่าเป็นดวงชะตาใหม่ชีวิตใหม่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า หลายปีที่หายไปก็ คือเก็บตัวอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ไปปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok นะฮะ วันนี้ท่านใดที่เจออาจารย์เป็นคลิปแรกก็ ถือว่า เป็นดวงใหม่ชะตาใหม่ นะครับก็ ยังนึกถึงทุกท่านอยู่นะสวดมนต์ ภาวนาแล้วก็ ส่ง แรงใจให้อยู่ด้วยตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมมาที่สกลนครนะครับ เป็นคาเฟ่เครื่องบินนะครับ น้องเขาบน เอาไว้ที่ทะเลบัวแดงนะครับแล้วก็ได้ ผลตามนั้น ก็เลยพาเขามาแก้บนนะ คืออยากมาเที่ยวคาเฟ่นะครับ ก็เลย พาเขามานะครับนี่คือเป็นด้านหน้านะอาจารย์ก็จอดรถรออยู่ ก็ ฝาก ความห่วงใยนะครับไมตรีมาอย่างทุกท่านนะครับ แล้วก็ ในคลิปอื่นๆก็จะทำให้เนื้อหา smooth มากขึ้น นะครับ คลิปนี้ก็ ให้ทุกท่านได้ เห็นหน้าค่าตาครับ แก่แล้วครับนะอายุก็จะเต็มหกสิบสองแล้วนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ ฝากความคิดถึงแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับ ผ่านพ้น วิกฤตเศรษฐกิจนะแล้วก็ ภัยพิบัติโรคระบาดต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวข้อมูลใน อี พี อื่นๆก็จะนำเสนอต่อไป ก็ จอดรถอยู่ด้านหน้านะครับก็จะ รอ น้องเข้ามาครับครับ